สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันนะครับ คือศิลปะแห่งการ Blend กาแฟ อ้างอิงจากบทความของ Alternative Slowbar:Roaster ครับผม
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ บทความนี้น่าสนใจมาก เขามองว่าการ blend เนี่ยไม่ใช่แค่ผสมผสมกาแฟเข้าด้วยกัน
ครับ ไม่ใช่แค่เทคนิค
แต่การสร้างเรื่องราว สร้างประสบการณ์ในแก้วเดียวเลยนะคะ เหมือนแต่งเพลง เหมือนจัดวงดนตรีอะไรแบบนั้นเลย
โห ฟังดูมีศิลปะมากครับ งั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่าการ blend จริง ๆ มันคืออะไร มีแบบไหนบ้าง และหัวใจสำคัญมันอยู่ตรงไหน ที่ไม่ใช่แค่สูตรเลขเป๊ะๆ แต่เป็นเรื่องของคาแรคเตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือเราจะมาทำความเข้าใจแก่นของมันกันค่ะ
โอเคครับ เริ่มเลย งั้นนิยามจริง ๆ ของการ blend นี่มันคืออะไรครับ ถ้าแบบ basic เลย
เอาแบบพื้นฐานที่สุดนะคะ ก็คือการเอากาแฟจากหลาย ๆ ที่ปลูก
ครับผม หลาย ๆ แหล่ง
ใช่ค่ะ อาจจะคนละสายพันธุ์กัน หรือว่าผ่านกระบวนการแปรรูปหรือ process ที่ต่างกัน หรือแม้แต่โปรไฟล์การคั่วที่ต่างกันเนี่ย เอามาผสมรวมกันค่ะ
เพื่ออะไรครับ จุดประสงค์หลัก
หลักๆ ก็เพื่อสร้างรสชาติที่เอ่อมันสมดุลขึ้น ซับซ้อนขึ้น หรือบางทีก็ตั้งใจทำรสชาติเฉพาะทางไปเลยตามที่เราอยากได้
ๆ อืม แล้วบทความเขาเน้นด้วยว่า มันเหมือนเลือกเรื่องราวให้มาเจอกันบนลิ้นเรา
ถูกต้องค่ะ มุมมองนี้ทำให้เห็นว่ามันมีมิติที่ลึกกว่าแค่การผสมเชิงเทคนิคเยอะเลยนะคะ
ครับผม แล้วรูปแบบที่เขาพูดถึงกันบ่อยๆ pre-blend กับ post-blend สองอันนี้มันต่างกันยังไงครับ
อ๋อค่ะ pre-blend นะคะ คือเราเอาเมล็ดกาแฟดิบหรือสารกาแฟเนี่ยมาผสมกันก่อน
อืม
ที่จะคั่ว
ผสมเขียวกันเลย
ใช่ค่ะ แล้วค่อยเอาไปคั่วพร้อมกันทีเดียว ผลที่ได้คือรสชาติมันมักจะกลมกลืนกันดีแบบเนียนๆเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย
ฟังดูดีนะครับ แต่มันยากตรงไหนฮะ
ความท้าทายคือการหาจุดคั่วที่มันพอดีกับกาแฟทุกตัวที่ผสมกันอยู่นะคะ เพราะแต่ละตัวอาจจะต้องการไฟไม่เท่ากัน
อ๋อ จริงด้วย แล้ว post blend ล่ะครับ
ก็ตรงข้ามเลย ใช่ค่ะ post blend ก็คือคั่วแต่ละตัวแยกกันก่อน ให้ได้โปรไฟล์ที่ดีที่สุดของกาแฟตัวนั้น
ครับคั่วใครคั่วมันเลย
ๆ ค่ะ แล้วพอคั่วเสร็จค่อยเอามาผสมกันทีหลัง วิธีนี้คาแรคเตอร์ของกาแฟแต่ละตัวมันจะยังชัดเจนอยู่
อืม เหมือนยังได้ยินเสียงเครื่องดนตรีแต่ละชิ้น แต่เล่นเพลงเดียวกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ เห็นเฉดชัดกว่าแบบแรกค่ะ
มีประเด็นน่าสนใจเรื่องวางบทบาทให้กาแฟแต่ละตัว อันเนี้ยผมชอบมาก เขาเปรียบเหมือนจัดแสงถ่ายรูปเลย
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ว่าเอากาแฟดีๆๆๆมารวมกันแล้วจะดีนะคะ
ครับครับ
แต่ต้องคิดต่อว่าแล้วตัวไหนล่ะจะให้ body หรือความหนักแน่น ตัวไหนจะมาช่วยเรื่อง acidity ความสดชื่น หรือแม้แต่ตัวไหนจะเด่นตอนจบเป็น after taste ที่น่าจดจำ
ต้องมีตัวนำ มีตัวเสริม มีตัวจบว่างั้นเถิด
ถูกต้องค่ะ ต้องเลือกว่าใครควรจะยืนหน้าใครเป็น background
ซึ่งทาง Alternative Slowbar:Roaster เขาก็มีแนวคิดของเขาด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่าเริ่มจากอารมณ์เลย
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือเขาไม่ได้เริ่มที่โปรไฟล์รสชาติแบบเป๊ะๆว่าต้องเปรี้ยวเท่านี้หวานเท่านั้น
ครับ
แต่เริ่มจากโจทย์ว่าอยากสื่อสารอารมณ์ หรือ mood and tone แบบไหนผ่านกาแฟ blend ตัวนี้ แล้วค่อยไปหากาแฟที่ตอบโจทย์นั้น
โห ลึกซึ้งขึ้นไปอีก แล้วเขามองเหมือนโน้ตดนตรีด้วย
ค่ะ เหมือนเราคุมวง มีโน้ตสูงต่ำ มีจังหวะเงียบ จังหวะเน้น ต้องหาความสมดุลตรงนั้น
และที่สำคัญคือไม่มีสูตรตายตัว ต้องลองผิดลองถูกไปเรื่อย
ใช่เลยค่ะ เพราะมันคือการหาจุดที่เรื่องราวของกาแฟแต่ละตัว มันไปด้วยกันได้ดีที่สุด
ๆ แล้วเรื่องสัดส่วนล่ะครับ พอจะมีguideline ไหมครับ แบบคร่าวๆก็ได้
ในบทความเขาก็ให้แนวทางไว้นะคะ แต่ก็ย้ำว่ามันไม่ใช่สูตรตายตัว เป็นเหมือนภาษากลางให้คุยกันมากกว่า
ครับผม
เขาแบ่งเป็น สาม ส่วนหลักๆ ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
หนึ่ง. คือฐาน base ค่ะ อันนี้จะเยอะหน่อยประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้จะให้body ความนุ่ม ความแน่น เป็นโครงหลักของรสชาติ
ตัวคุมโทนหลัก
ใช่ค่ะ สอง. คือตัวสร้างบุคลิกไฮไลท์ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้จะมาเพิ่มมิติที่น่าสนใจ เช่น acidity ที่สดใส กลิ่นหอมเฉพาะตัวหรือ texture แปลกๆ
ตัวสร้างสีสัน
ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ตัวนี้สำคัญยังไงครับ
ตัวนี้จะสร้างความประทับใจตอนท้ายค่ะทำให้เกิด after taste ที่ดี ที่ลึก หรือที่แตกต่างจนคนจำได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มีคำแนะนำที่ดีมากเลยในบทความ คือให้ถามตัวเองว่าอยากให้คนดื่มจำอะไรได้ตอนกาแฟหมดแก้ว
ใช่ค่ะ คำถามนี้ช่วยได้เยอะเลย มันจะบอกเราว่า ไอตัว after taste driver เนี่ย ควรจะเน้นไปทางไหน
สมมติอยากให้จำความสดชื่นตอนจบ ก็อาจจะใช้ตัวที่ acidity เด่นๆ หน่อย มาเป็นตัว driver ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ หรือถ้าอยากให้จำความหอมหวาน ก็หาตัวที่มี after taste หวานยาวๆ มาใส่
เยี่ยมเลยครับ พอฟังแบบนี้แล้ว ปรัชญาของการ blend ที่ดี มันเลยไม่ใช่ว่าใครเด่นสุดเนาะ
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่คือการทำให้กาแฟทุกตัวใน blend นั้น พูดเรื่องเดียวกันได้ แม้ว่าจะมีสำเนียงหรือโทนเสียงที่ต่างกันก็ตาม
เหมือนวงดนตรีจริง ๆ ที่ทุกคนเล่นประสานกันไปในทิศทางเดียว ไม่เหมือน Single Origin ที่เป็นเหมือนศิลปินเดี่ยว โชว์ฝีมือเต็มที่
ใช่ค่ะ เปรียบเทียบได้ชัดเจนเลยค่ะ Single Origin คือโซโล่แต่ Blend คือวงออร์เคสตราหรือวงดนตรีที่เล่นเพลงเดียวกัน
สรุปได้ว่าการ blend คือศิลปะของการจัดวงดนตรีรสชาติสินะครับ ให้เล่าเรื่องเดียวกันอย่างกลมกล่อม เป้าหมายคือความสมดุลที่สื่อสารเรื่องราว ไม่ใช่แค่เอารสชาติต่างๆ มารวมกันเฉย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ คือการสร้างประสบการณ์ที่สมบูรณ์และมีความหมายค่ะ
ๆ โอ้โห วันนี้ได้มุมมองเรื่องการ blend ที่ลึกซึ้งและเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ
งั้นผมขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดต่อแล้วกันนะครับว่า ถ้าการ blend คือการเล่าเรื่องแบบนี้ แล้วเรื่องราวในกาแฟ blend แก้วเดิมๆที่เราอาจจะดื่มกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปได้ไหม ถ้าเราลองเปลี่ยนวิธีการชงที่แตกต่างกันออกไปล่ะครับ